This is my podcast by Top Podcast.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ Top PODCAST สำหรับหัวข้อในวันนี้พิเศษมาก เพราะเรากำลังจะพูดถึงแนวโน้มห้องเย็นอัจฉริยะในปี 2024 ที่กำลังจะมาถึง และทำไมเราถึงต้องพูดถึงแนวโน้มห้องเย็นอัจฉริยะในปี 2024 ด้วยล่ะ นั่นเป็นเพราะโลกของเรานะคะ มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ในธุรกิจหลายประเภท ก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก ทั้งจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเอง รูปแบบธุรกิจ และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างธุรกิจง่ายๆให้เข้าใจนะคะ ธุรกิจค้าปลีกนะคะจะหันมาให้บริการผ่านทางช่องทางออนไลน์มากขึ้น โดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อที่จะมีการบริการจัดส่งถึงบ้าน หรือแม้แต่ธุรกิจท่องเที่ยว จะเน้นการสร้างประสบการณ์เสมือนจริง เสริมด้วย VR และ AR สำหรับธุรกิจห้องเย็นเองก็เหมือนกันนะคะ ห้องเย็นของเราก็ต้องมีการพัฒนาขึ้น เพื่อให้มาได้ซึ่งผลกำไรอันใกล้ถูกต้องไหมคะ ใครทำธุรกิจก็หวังผลกำไรกันทั้งนั้น พอณตอนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2023 แล้ว สำหรับเดือนธันวาคม ใครหลายๆคนก็จะวางแผนธุรกิจของตัวเอง ว่าควรจะไปในทิศทางไหน สำหรับหัวข้อที่ Top PODCAST จะมาพูดในวันนี้ นั่นคือแนวโน้มห้องเย็นอัจฉริยะในปี 2024 จากการสำรวจของ Model Intelligence นะคะ พบว่ามูลค่าของตลาดห้องเย็นอัจฉริยะทั่วโลกเนี่ยเติบโตขึ้นเป็น 6.7 พันล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 233 ล้านบาทไทยเลยนะคะต่อปี ซึ่งถือว่าไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมคะ เพราะห้องเย็นมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรามาก มีความสำคัญยังไง จะยกตัวอย่างให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นนะคะ การช่วยรักษาคุณภาพและความปลอดภัยของอาหาร อาหารบนโลกใบนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งของสดและของแช่แข็ง ห้องเย็นก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ช่วยชะลอการเติบโตของจุลินทรีย์ทำให้อาหารมีอายุยืนยาวขึ้น หรือแม้แต่การเก็บรักษายาเวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการรักษาโรคของเรามากขึ้น ก็คือยารักษาโรคต่างๆ หรือเคมีภัณฑ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ โดยแนวโน้มห้องเย็นอัจฉริยะในปี 2024 Top PODCAST เราจะแบ่งเป็น 2 หัวข้อนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจง่ายๆ 1. การทำงานของระบบห้องเย็นอัจฉริยะ จะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยการอาศัยเซ็นเซอร์ IoT ในการตรวจวัดค่าต่างๆ ภายในห้องเย็น เช่น ตรวจวัดค่าอุณหภูมิ ความชื้น ก๊าซ แสงสว่าง เพื่ออะไรคะ ทำไมเราถึงต้องใช้ เพื่อให้ระบบเซ็นเซอร์ IoT ส่งต่อไปถึงศูนย์ควบคุม เพื่อให้ AI วิเคราะห์ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่า AI เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้น ทั้งปีหน้าและปีต่อๆไป AI ก็จะมีบทบาทมากขึ้นกว่าในปี 2023 การให้ AI วิเคราะห์เนี่ยจะทำให้ Big Data เก็บข้อมูลได้ดีกว่า ทำให้ระบบสามารถตัดสินใจการสั่งการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆได้ แล้วก็แม่นยำอย่างอัตโนมัติ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ AI สามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ประหยัดพลังงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดแรงงานคนได้ถึงเท่าตัวเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการมองเห็นประโยชน์จากการใช้ AI ในห้องเย็นมากขึ้นนะคะ 2. ธุรกิจห้องเย็นจากการเพิ่มบทบาทของคลังสินค้าอัตโนมัติ หรือ Automation Warehouse ที่เข้ามาแทนแรงงานคนจากการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยี จะทำให้ระบบอัตโนมัติในคลังสินค้าห้องเย็นเริ่มแพร่หลายมากขึ้นในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า และจะเห็นได้ว่าการนำเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติ ปัญญาประดิษฐ์ หรือแม้กระทั่ง AI ที่พูดไปข้างต้นมาใช้ในการบริหารจัดการห้องเย็นก็จะเกิดการแพร่หลายมากขึ้นค่ะ ข้อดีของห้องเย็นอัตโนมัติคืออะไรคลังสินค้าอัตโนมัตินะคะ สามารถนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการบริการจัดการสินค้าคงคลังได้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเคลื่อนย้าย การจัดเรียงสินค้า จนไปถึงการหยิบสินค้าทำให้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ ลดจำนวนแรงงานและค่าใช้จ่ายการดำเนินงานได้ไม่เพียงเท่านี้นะคะ นอกจากเราจะช่วยลดแรงงานคนแล้ว แต่ประสิทธิภาพสามารถเพิ่มได้ด้วยความแม่นยำ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับห้องเย็นในปี 2024 และอีก 2-3 ปีข้างหน้า ถ้ามันตอบโจทย์เราได้ มันก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจห้องเย็นของเราเนี่ยเติบโตได้ก้าวกระโดดเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ผู้ประกอบการห้องเย็นก็ควร เร่งเตรียมความพร้อมในการปรับเปลี่ยนมาใช้คลังสินค้าอัตโนมัติ แม้ว่าคลังสินค้าอัตโนมัติเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูง แต่ทาง Top Podcast เชื่อมากเลยค่ะ ว่าเนี่ยคือเทคโนโลยีที่จะทำให้ห้องเย็นทำกำไรได้อย่างสูงสุด และรักษาความสามารถในการแข่งขันและอยู่รอดในอุตสาหกรรมห้องเย็นได้ และนี่คือหัวข้อแนวโน้มห้องเย็นอัจฉริยะในปี 2024 ที่ทาง Top Podcast ได้มาแชร์ให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกัน หากใครมีไอเดีย หรืออยากแชร์แนวโน้มห้องเย็นอัจฉริยะ หรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ทาง Top Podcast ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ